เทื่อสุดท้ายแล้ว จั่งใดก็ขอเป็น 5 ดาวก่อนเลยครับผม เปิดเทื่อที่ 4 เทื่อสุดท้าย มาให้บ่ 5 ดาวครับผม ขอ 5 ดาวก่อนเลย 5 ดาว 5 ดาว 5 ดาว มา เทื่อนี้ล่ะ ต้องมาละเบอร์ขาว ใส่เสื้อขาว เอาละครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาเบิ่งซุคนครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมาตามล่านักเตะกันครับผม เป้าหมายแรก และนี่ก็เป็นเป้าหมายเดียวครับผม ก็คือตัวนี้เลยครับผม Alexander-Arnold ครับผม เป้าหมายแรก เป้าหมายเดียวเท่านั้นครับในแพ็คนี้ ไปครับผม มาลุ้นกันครับผม กับการเปิดฟรีเทื่อแรกครับผม มา เริ่มกันเลย เปิดฟรีเทื่อแรกครับผม สิมาให้บ่ เป้าหมายแรก เป้าหมายเดียว ลีกอังกฤษเท่านั้นครับผม 5 ดาว อาโน มาเปิดเทื่อแรก 5 ดาวไว้ก่อนครับ จั่งใดก็ได้ 5 ดาว 5 มา ลีกอังกฤษเสื้อขาว อังกฤษเสื้อขาว โอ้โห เบอร์ 14 ครับผม อิตาลีครับผม เคียซ่า ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับผม ก็ยังได้อยู่ แจ่มอยู่ครับ แจ่มอยู่ เปิดฟรี มาลุ้นเปิดอีกสามเทื่อครับผม เป้าหมายแรก เป้าหมายเดียวเท่านั้นครับผม ในแพ็คนี้ อาโน่ครับผม ไป เปิดเทื่อที่สองครับผม ขอเป็น 5 ดาวก่อนเลย เทื่อแรก 5 ดาวเท่านั้น 5 ดาวมาให้บ่ 5 ดาว 5 มา เสื้อขาว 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 โอ้โห ไผอีกล่ะนี่ โอ้ หน้าการ์ตูนอีก โอ้โห เอาแล้ว โอ้ ผู้ใดบุนี่ มันกะ 5 ดาวอยู่แต่ โอ้ แฮงเหลือเปิดหน่อยๆ ไปเรื่อย ผิดหวังครับผม เปิดกับเทื่อที่สองนี่ เปิดเทื่อที่สามครับผม มันสิมาให้บ่ ไปครับผม อาโน่ มาให้บ่ สิมาให้หรือบ่ มา 5 ดาว ขอ 5 ดาว 5 ดาว มา มันต้องมาล่ะเทื่อนี้นะ มันต้อง โอ้โห ประตู โอ้ เปิดสามเทื่อ ยังบ่ทันมาอยู่ โอ้ เปิดเทื่อสุดท้ายครับผมเทื่อนี้ เปิดเทื่อสุดท้ายครับผม อาโน่เฮา บ่ฮู้สิมาให้หรือบ่ แป๊บหนึ่งครับผม ขอใส่สูตรกัน เทื่อสุดท้ายครับผม มา เทื่อสุดท้ายแล้ว จั่งใดก็ขอเป็น5ดาวก่อนเลยครับผม เปิดเทื่อที่สี่เทื่อสุดท้าย มาให้บ่5ดาวครับผม ขอ5ดาวก่อนเลย5ดาว5ดาว5ดาวมาเทื่อนี้ล่ะ ต้องมาละเบอร์ขาว ใส่เสื้อขาว เบอร์14ครับผม โอ้โหบ่มาครับผมอาโน่ ผิดหวังอย่างหลายเลยครับ เอาละครับผม เปิดสี่เทื่ออาโน่บ่มาก็ยังโอเคอยู่ครับ โตเก่งๆก็มีหลายอยู่ ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับผม เอาไว้พ้อกัน part หน้าครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
Out of my nightmares, standing right there.